หนึ่งใน character trait ในโลกภาพยนตร์ที่ผมชื่นชอบมากที่สุดเนี่ยก็คือตัวละครแบบ femme fatale femme fatale นะครับผม femme fatale อะไรสักอย่างหนึ่ง femme fatale ผมเรียกว่า femme fatale นะเออเผื่อใครไม่รู้จักนะครับผมเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังตัวละครแบบ femme fatale เนี่ยมันมักจะพบได้ในหนังแนว classic noir สมัยก่อนนะครับผมคำว่า femme fatale เนี่ยมันเป็นคำที่เรียกตัวละครผู้หญิงที่มันมีเสน่ห์มี sex appeal ที่สูง แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดของตัวละคร femme fatale คือความฉลาดครับผมความฉลาดความเจ้าเล่ห์การใช้ความสวยของตัวเองในการล่อลวงผู้ชายในการทำหรือว่าได้ในสิ่งที่เธอต้องการ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันมักจะมีในตัวละครแบบ femme fatale เนี่ยมันก็คือความเซ็กซี่แล้วก็ความลึกลับนะตัวละครแนวนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีความต้องการเป็นของตัวเอง มีความฝันมีเป้าหมายหรืออะไรพวกนี้ และเธอสามารถทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้ไปถึงเป้าหมายตรงนั้นนะครับผมหนังนัวบางเรื่องเนี่ยตัวละคร femme fatale แม่งแบบตอนจบนี่คือเป็นผู้ชนะด้วยนะเออบางเรื่องนะครับผมบ่อยครั้งเนี่ยการนำเสนอตัวละคร femme fatale เนี่ยมักจะนำเสนอให้เป็นสีเทา บางทีก็ดำไปเลยก็มี สาเหตุที่ผมต้องเอ่ยถึงคำว่า femme fatale ขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ตัวละครตัวหนึ่งกันครับที่เป็น femme fatale เหมือนกัน เป็น femme fatale ที่ยอดเยี่ยมที่สุดของโลกวันพีซด้วยนะครับผมนั่นคือตัวละคร Robin นั่นเอง Robin ชวงนั่นเองนะครับผมวันนี้ต้องผมต้องขอบอกก่อนว่าตัวละคร Robin คือตัวละครที่ยิ่งทำ research เท่าไหร่ก็ยิ่งเจอแต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับผมโดยผมได้ทำการจับประเด็นสำคัญหลักๆมาทั้งหมด สี่ อันนะครับผมถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็เดินไปหยิบถ้วยตาไก่ในครัวแล้วก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวไก่ของทุกคนกินซะนะครับผมเพราะคลิปนี้มันจะเป็นอาหารเป็นสิ่งที่รับประทานเคียงเครื่องทุยอะไรวะ <laughs> เออเอาเป็นว่ากินกับข้าวอร่อยนะครับผมคลิปนี้โอเคไปกันทุกคนจำได้ไหมครับว่าตอนแรกที่มีการเปิดตัว Robin มาเนี่ย Robin มันเป็น antagonist นะผมไม่อยากใช้คำว่า villain หรือว่าตัวร้ายเท่าไหร่แต่ว่า antagonist นี่คือเหมาะสุดแล้ว antagonist นะครับผมแปลว่าตัวละครที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวเอกไม่จำเป็นต้องชั่วร้ายเสมอไปซึ่งตัวละคร Robin อ่ะมันก็ถูกเปิดตัวมาเป็นแบบนั้นครั้งแรกที่ Robin ได้เจอกับกลุ่มหมวกฟางอ่ะเธอก็ได้ส่งมอบความรู้สึกลึกลับให้กับคนดูได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับผมทั้งพลังผลปีศาจเอ่ยทั้งจุดมุ่งหมายของตัวละครเอ่ยเราไม่รู้ว่าตัวละครตัวนี้ต้องการอะไรด้วยซ้ำเรารู้แค่ว่านี่คือ Miss All Sunday เลขาคนสนิทของคอคได แล้วก็เมื่อเนื้อเรื่องมันดำเนินไปเรื่อยๆอ่ะจนไปถึงจุดที่ลูฟี่มันแพ้ให้กับคอกคไดในตอนแรกในรอบแรกเราก็ได้รู้ว่าคนที่ช่วยลูฟี่ก็คือ Robin ถูกไหมเออและการกระทำตรงนี้ของเธอมันก็ยิ่งทำให้แบบคนดูสงสัยยิ่งขึ้นอีกว่าไอ้เหี้ย Robin แม่งอยู่ฝั่งไหนกันแน่วะและเธอต้องการอะไรกันแน่จนสุดท้ายเมื่อลูฟี่มันต่อยคอกไดลอยขึ้นฟ้าชนะได้เนี่ยเราก็จะได้เหมือนกับเหมือนจะลาขาดและกับตัวละครหญิงตัวนี้ไปตลอดกาลเนอะครับแต่ ผมก็เชื่อว่าคนส่วนหนึ่งแหละก็ก็ต้องมีการตั้งคำถามบ้างว่าเอ้ย Robin ตัวละคร Robin มันจะไปยังไงต่อวะแต่ว่า <laughs> ผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับผมเธอไม่ใช่แค่จะเป็นมิตรกับกลุ่มหมวกฟางแต่เธอมาเป็นกลุ่มหมวกฟางเลยนะครับผมมาเป็นสมาชิกแม่งเลย ตรงนี้ผมเชื่อว่าใครหลายคนก็น่าจะ ไม่ได้ไว้ใจตัว Robin ขนาดนั้นแหละถูกไหมเออแต่พวกเราก็ไม่ได้เกลียดตัว Robin ขนาดนั้นอืมมันเป็นอารมณ์แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอ่ะทุกคนเราไม่รู้ว่าตัวละคร Robin ความจริงแล้วดีหรือเลวกันแน่วะเราจะได้เห็นว่าบรรยากาศหรือว่าไว้ต่างๆที่ตัวอาจารย์โอดะแกให้กับตัว Robin มาตั้งแต่แรกครับผมก็คือความลึกลับความชาญฉลาดแล้วก็ความดูเป็นผู้ใหญ่ความ mature อะไรสักอย่างซึ่งตรงจุดนั้นแหละที่มันเป็นอีกหนึ่งจุดที่ตัวอาจารย์โอดะแกนำมาใช้ในการที่ทำให้เรา ร้องไห้ได้ด้วยนะครับผม ทุกคนจำเหตุผลที่ตัวละคร Robin ไปร่วมมือกับคอโคบอยได้ปะ <laughs> สาเหตุมันมาจากการที่ณตอนนั้นเนี่ย Robin เชื่อว่าเหตุผลเดียวในการที่ เธอมีชีวิตอยู่ก็คือการไขความลับของประวัติศาสตร์หนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าหน่วยไหมที่คนบนเกาะของโอฮาร่าพยายามที่จะไขความลับนี้กันและเธอก็ได้ไปอยู่กับคอโคไดเพราะว่าตัวพี่เคแกเสนอว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวกูจะปกป้องมึงนะแต่ว่ามึงต้องพากูไปหาพลูโตนั่นเองนะครับผมก็คืออาวุธโบราณให้ได้ด้วยนะและกับการที่ Robin จะได้อ่านโพเนกีฟหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่ความจริงแล้วตัวละคร Robin นะผมก็ไม่ได้ภักดีกับตัวพี่เคขนาดนั้นพูดง่ายๆคือตัวพี่เคของพวกเราโดนหลอกตัวหลอกใช้นะครับผมเป็นมาท้ายปะล่ะเออเพราะว่า Robin สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นคนชั่วร้ายอะไรตามช่วยกลุ่มหมวกฟางตลอด arc เลยนะครับผมตอนที่กลุ่มหมวกฟางถูกขังให้จระเข้หัวกล้วยมันกินนะ <laughs> ตอนนั้น Robin ก็เห็นตัวซันจิแต่ก็ไม่ได้บอกตัวบิ๊กเคไปนะครับผมเพราะว่าตัวละคร Robin อยากที่จะให้กลุ่มหมวกฟางรอดจนไปถึงจุดที่ Robin ยอมตายในสุสานใต้ดินหรืออะไรแบบนี้เพราะว่ารู้สึกว่ายังไงกูก็ไม่รอดแล้วแต่ไอฟี่มันก็ดันไปช่วยออกมาอีกอันนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญของตัวละครเลยนะว่าแบบเธอเริ่มตั้งคำถามกับการมีตัวตนของตัวเธอแล้วเว้ยว่าความจริงแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมาเพื่ออะไรกันแน่วะเพราะขนาดสิ่งที่เธออยากที่จะทำอย่างการค้นหาความลับ หนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าอ่ะ มันยังไม่สามารถผลักดันให้เธอดิ้นรนเพื่อมีชีวิตต่อไปได้เลยเนอะวะเพราะงั้นมันก็หมายความว่าความต้องการนั้นของเธอมันก็ไม่ได้ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นเปล่าวะเออมันไม่ได้เป็นของเธอจริงๆหรือเปล่าเธอแค่แบกมันไว้เพราะว่าคน ที่เธอรักบนเกาะสนใจในเรื่องนี้แค่นั้น Robin มันเหมือนกับเป็นคนที่แบกความฝันหรือแบกความต้องการของคนอื่นเอาไว้โดยที่ ตัว Robin เองอะครับผมลืมความต้องการที่แท้จริงของตัวเธอเองไป เป็นแค่เรือเล็กๆลำหนึ่งที่แบกสมบัติของคนอื่นไปส่ง โดยที่เธอยังไม่พบเจอกับสมบัติของตัวเองเลยสักนิดเดียว จนกระทั่งได้เจอกับลูฟี่ในระหว่างที่เธออยู่กับกลุ่มหมวกฟางครับผมเธอก็ได้ประจนภัยไปสถานที่ต่างๆ ไปเจอโพเนกิฟบ้าง แล้วก็ได้อ่านบ้างอะไรพวกนี้ แต่ผมคิดว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นอ่ะมันเป็นแค่การกระทำที่เธอทำเธอพยายามทำให้ตัวตัวเธอเองรู้สึกว่าเธอมีค่า เธอมีสิ่งที่เธอต้องทำมีหน้าที่เว้ยซึ่งถ้าเรามานั่งตั้งคำถามกันจริงๆ ทุกคนคิดว่าไอ้ตัวลูฟี่มันแคร์ป่ะว่าแบบไอ้เหี้ยหมวกโพเนกิฟกูอยากรู้มากเลย <laughs> เออทุกคนคิดว่าลูฟี่มันแคร์ไหมผมว่ามันไม่ได้แคร์นะเว้ยการกระทำของ Robin นะตอนนั้นมันเลยมันเป็นเหมือนกับการที่แบบมันเป็น coping mechanism เว้ยของตัว Robin ในการจัดการกับการที่แบบเธอรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าไม่มีค่า แต่พอตัวตัว Robin ได้ใช้ชีวิตอยู่กับพวกลูฟี่มากขึ้นและมากขึ้นเนี่ยเธอก็ได้ผูกพันกับ กลุ่มหมวกฟางอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวเตรียมใจนะครับผมอาจารย์โอดะแกอาจจะวางหน้าที่ของตัว Robin เอาไว้ในเรื่องให้เป็นเหมือนกับตัวละครที่คอย เอาไว้เล่าพล็อตอะเออนึกออกปะเออเดินไปเจอพล็อตต่างๆ เพื่อให้ตัวเนื้อเรื่อง ในด้านของหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่ามันเดินไปข้างหน้า แต่ว่าจุดประสงค์ของการกระทำตัว Robin ใน arc ก่อน Enies Lobby อ่ะกับหลัง Enies Lobby ผมมองว่ามันมีจุดประสงค์การกระทำที่มันแตกต่างกัน ทุกคนจำ background story ของตัว Robin ได้ปะผมเชื่อว่าใครหลายคนต้องชอบแล้วก็เสียน้ำตาให้กับ background story ของตัว Robin เว้ยแต่ทุกคนจำกันได้ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยตัวละคร Robin มันก็มักจะถูกบูลลี่จากคนในเกาะตลอด เพราะว่าเธอดันมีพลังของผลไม้ปีศาจจนทำให้เธอเหมือนต้องอยู่ตัวคนเดียว แล้วก็โดดเดี่ยว แล้วก็แบบสับสนหรืออะไรพวกนี้แล้วก็ไม่มีแม่ด้วย เออ ไม่มีครอบครัวด้วย สิ่งที่ Robin เจอในวัยเด็กมันคือรากฐานสำคัญเว้ยในการทำให้ตัวละคร Robin ไม่กล้าที่จะ เรียกร้องความต้องการของตัวเอง กลายเป็นตัวละครที่ขี้เกรงใจแล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็มีปัญหาพวก self-esteem หรือว่า self-doubt ด้วย Robin นี่น่าจะสนิทกับนารูโตะได้ <laughs> นะครับผมเออเวลาคนที่มีปัญหาทางด้านของ self-esteem หรือว่าไม่มั่นใจในตัวเองครับการกระทำที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือการเกรงใจถูกไหมการไม่กล้าปฏิเสธหรืออะไรพวกนี้ จนกระทั่งเหตุการณ์มาถึงของ Buster Call เว้ยเหตุการณ์ในตอนนั้นอ่ะผมมองว่ามันเป็นเหี้ยอะไรที่แบบไอ้เชี่ยแม่งหนัก <laughs> แม่งหนักเหี้ยเลยนะเว้ยสำหรับเด็กคนหนึ่งอ่ะนึกออกปะบ้านถูกทำลายได้เห็นแบบความโหดร้ายของคนที่ได้ชื่อว่าเป็นแบบ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หรือเหี้ยอะไรพวกเนี้ยนึกออกปะมันเกิดความสับสนเกิดการตั้งคำถามว่าแบบไอ้ห่าการศึกษาประวัติศาสตร์มันผิดเหรอวะความอยากรู้อยากเห็นมันเป็นสิ่งที่ผิดเหรอวะแล้ววันนั้นเป็นวันแรกด้วยนะที่ได้เจอแม่แล้วก็เป็นวันสุดท้ายที่ได้เห็นแม่มีชีวิตด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย เออไอ้ถ้าทุกคนคิดว่าแค่นี้ยังไม่หนักพอนะอาจารย์โอดะแก จัดให้นะครับผม <laughs> แกจัดให้เลยนะครับผมก็คือเพื่อนเพียงคนเดียวของ Robin หรือว่าตัวอ่าซาวโลกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมภาษาไทยแปลว่าซาวโลนะครับผมมันแต่มันเอาว่าซาวซาวอะไรพวกนั้นนะเออ ก็ดันมาตายในวันนั้นอีกนะครับผมอืมไอ้เหี้ยอาจารย์โอดานี่คือแบบ อำมหิตเหี้ยๆเลยนะถ้ามานั่งคิดดูดีๆมันสุดตีนจัดเลยนะเหตุการณ์ในวันนั้นได้เปลี่ยนชีวิตของ Robin ไปตลอดชีวิตนะครับผมแต่ในขณะเดียวกันมันก็ยิ่งไปตอกย้ำปมในใจของ Robin อ่ะยิ่งขึ้นไปอีกว่าแบบไอ้เหี้ยเหมือน Robin แม่งอัปเกรดจากแค่ freak ที่มีพลังผลไม้ปีศาจกลายไปเป็นแบบ devil child ที่แบบสมควรที่จะตายอ่ะโนปะไอ้ อาจารย์อุดะเกินไปครับผมเกินไปนะครับผมความแตกหักผุพังในตัวของ Robin อ่ะมันทำให้เธอตัดสินใจที่จะเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยเหลือกลุ่มหมวกฟางใน Water Seven เออเธอไม่อยากให้การมีตัวตนอยู่ของเธอมันจะทำให้เพื่อนๆคนสำคัญของเธอต้องตายไปอย่าลืมนะครับทุกคนว่า Robin ไม่มีเพื่อนมาตั้งแต่เด็กนะเว้ยเออไม่มีเพื่อนเลยนะเธอเลยให้ความสำคัญกับคำว่าเพื่อนมากๆแต่แล้วแผนการของ Robin ก็ผิดพลาดเพราะ Robin ประเมินสัญชาตญาณของลูฟี่ต่ำไปถึงแม้ว่า Robin จะพยายามที่จะแบบใส่ร้ายกลุ่มหมวกฟางเท่าไหร่ยังไงลูฟี่ไม่เชื่อลูฟี่แม่งหัวดื้อไอ้เหี้ย <laughs> จนสุดท้ายทุกอย่างก็ลูฟี่รู้แล้วว่าเอ้ย Robin ช่วยพวกเราพวกนั้นไปเว้ยทุกคนไปต่อยหน้า ซี พี ไนน์ กันเถอะเมื่อ Robin ได้รู้ว่ากลุ่มหมวกฟางเรามาช่วยเธออย่างที่ทุกคนเห็น Robin ก็พยายามแบบผลักไสตัวของกลุ่มหมวกฟางอย่างแบบสุดกำลังเลยเพราะเธอไม่อยากให้เพื่อนตายเว้ย Robin เอาแต่แบบคิดถึงชีวิตคนอื่นอะอย่างไม่หยุดหย่อนเลย ซึ่งลูฟี่แม่งมองตรงนี้ลูฟี่อ่านใจของ Robin ออกไอ้เหี้ยอย่างกับหมอดูเลยเปิดเปิดสำนักเถอะลูฟี่นะพ่อหมอจะจัดเลยคือการเจอกันของโร Robin แล้วก็ลูฟี่มันเหมือนกับการเจอกันของหลักเหตุและผลแล้วก็สัญชาตญาณเนอะปะสองคนนี้เป็นคนที่ต่างกันสุดขั้วเหมือนกัน Robin จะเป็นคนที่ชอบฟังเหตุและผลมากเกินไปจนในบางครั้งตัวตัว Robin น่ะลืมฟังเสียงหัวใจตัวเองขนาดวินาทีสุดท้ายเลยนะ Robin ก็พยายามที่จะบอกกับกลุ่มหมวกฟางว่าแบบเอ้ยศัตรูตรงหน้าของพวกมึงเนี่ยมันไม่ใช่แค่โจรสลัดทั่วไปนะเว้ยมันคือรัฐบาลโลกนะเพราะงั้นไปเถอะอันตรายอันตรายเออถ้าคิดแบบเป็นเหตุเป็นผลน่ะมึงควรหนีไปนะแต่ <laughs> นั่นแหละคำว่าเหตุผลนั่น <laughs> ใช้กับลูฟี่ไม่ได้เว้ยลูฟี่ไม่สน <laughs> ลูฟี่แบบทรงไงคิง ยิงธงซะพี่ sniper ยิงธงมาเลยครับ วินาทีนั้นวินาทีที่ธงของรัฐบาลโลกมันระเบิดเป็นสิ่งเสียงเสียงตกตะลึงของเหล่าทหารเรือต่างแบบส่งเสียงอื้ออึงออกมา เออแต่ภายในของ Robin อะโลกที่มันมืดมิดมาตลอดชีวิตของเธอได้ถูกเปลวไฟเดียวกันที่เผาธงสีขาวไอ้สกปรกอันนั้นอะแม่งเผาความมืดของตัว Robin ออกไปด้วยเว้ยเธอเริ่มย้อนนึกถึงคำพูดของตัวซาวว่าแบบเพื่อนที่จะช่วยเหลือเธอแล้วก็ทำให้เธอมองเห็นแสงสว่างอีกครั้งหนึ่งเพื่อนคนนั้นเนี่ยตอนเนี้ยยืนอยู่ตรงหน้าของเธอแล้วแล้วพวกเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเธอพร้อมแม้กระทั่งยอมเป็นศัตรูกับคนทั้งโลกกับรัฐบาลโลกซึ่งรัฐบาลโลกอ่ะมันเป็นตัวตนที่ทำลายล้างบ้านเกิดของเธอในวัยเด็กนะเว้ยเออเป็นตัวตนที่เธอหวาดกลัวมาตลอดชีวิตเป็นตัวตนที่ทำให้เธอต้องเผชิญหน้ากับโลกที่มันแบบโสมมมากๆเป็นตัวตนที่ฆ่าพ่อแม่เอ้ยไม่ไม่มีพ่อ <laughs> ฆ่าแม่แล้วก็เพื่อนคนสำคัญของเธอนะตอนนั้นเนอะปะเออแต่ว่าตอนเนี้ยเพื่อนเหล่านั้นเนี่ยอยู่ตรงหน้าแล้วไม่แคร์ด้วยว่ารัฐบาลโลกจะเป็นใครพร้อมสู้การได้เห็นอะไรแบบนั้นอ่ะมันทำให้ตัว Robin หันไปรับฟังเสียงหัวใจของตัวเองเป็นครั้งแรกเว้ยว่าไอ้เหี้ยหนูไม่อยากตายนี่น่าหนูอยากมีชีวิตก็นั่นแหละครับผม หลังจากนั้นก็ <laughs> พวกคนดูก็ร้องไห้กันเป็นบ้าเลยนะครับผมเออนี่คือสิ่งที่ผมรักในวันพีซมากๆเว้ย อาจารย์โอดะแกมีความสามารถในการเล่าพลังมิตรภาพในแบบที่มังงะเรื่องอื่นทำไม่ได้กูกล้าพูดเลย มีเรื่องไหนทำได้มึงพูดมาดิเออหลังจากนั้นเหตุการณ์ในเอเนล็อบบี้อ่ะ จุดประสงค์ในการรวบรวมโพเนกีฟของ Robin ก็เปลี่ยนไปการกระทำเหมือนเดิมนะแต่ผมมองว่าจุดประสงค์เปลี่ยนเว้ยเออเธอไม่ได้ทำเพื่อคนบนเกาะอีกแล้วปัจจุบันเธอทำเพื่อลูฟี่เพื่อผลักดันให้ลูฟี่เป็นราชาโจรสลัดเนอะปะมันไม่ใช่การแบกอดีตเว้ยมันคือการทำเพื่ออนาคตแล้วตอนนี้เป็นการทำเพื่ออนาคตโดยโดยการสืบหาสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตไอ้เฮียนี่คือความ poetry เวลามึงหลังจากเหตุการณ์ในเอเนล็อบบี้เนี่ย Robin ก็ได้เติบโตในแบบที่เธออยากที่จะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆเธอเริ่มแบบผ่อนคลายมากขึ้น เริ่มที่จะเรียนรู้ที่จะฟังหัวใจตัวเองมากขึ้นผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดที่สุดตรงนี้ก็คือการที่ Robin เนี่ยจะมีรสนิยมแปลกๆในการชอบอะไรที่มันดูแบบดูเดือดๆมึงนึกออกไหม <laughs> แบบในตอนที่เกาะโซเกาะช้างอ่ะเออก็ชอบมังกรของคันจิโร่ที่ คันจิโร่มันวาดหรืออะไรพวกนี้ด้วยความที่ตัว Robin อ่ะ มันไม่เคยมีความทรงจำวัยเด็กนึกออกปะแบบคนทั่วไปพอเธอได้มาอยู่รอบตัวของกลุ่มหมวกฟางอ่ะเธอผ่อนคลายมากขึ้นเว้ยเธอลดการ์ดลงแล้วเริ่มปลดปล่อยจิตวิญญาณของความเป็นเด็กออกมาเธอก็เลยชอบอะไรที่มันดูเดือดๆแล้วก็ <laughs> ชอบพูดอะไรที่มันแบบบ้าๆบอๆแปลกๆออกมาเนอะปะซึ่งก็น่ารักดีนะครับผมการเติบโตอีกจุดหนึ่งที่น่าพูดถึงก็คือตอนที่ Robin ไปช่วยซันจิจากแบล็กมาเรียนะครับผมในวาโนะไอ้ตรงนี้ผมได้พูดไปแล้วนะว่ามันสุดยอดยังไงนะครับผมใครสนใจ ย้อนก็ไปดูคลิปซันจิได้นะครับผม สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะชี้ให้ทุกคนเห็นกันสักนิดก็คือตัว Robin เนี่ยมักจะเป็นคนที่เข้าใจในความคิดของลูฟี่ได้ดีที่สุดนะเออลองคิดดูดีๆ Robin มันสามารถอธิบายสิ่งยากๆให้ลูฟี่เข้าใจได้แถมลูฟี่เนี่ยสงสัยส้นตีนอะไรก็มักจะหันไปหา Robin ตลอด ว่าแบบเอ้ย Robin อันนี้คืออะไรอ่ะเหมือนด้วยความที่ Robin เป็นเลขามาก่อนอ่ะนึกออกไหมเออก็เลยมี skill ทางด้านทางด้านการย่อยข้อมูลหรืออะไรพวกนี้นะครับผมเมื่อเหมือนกับการที่ <laughs> อาจารย์โอดะแกจับคู่คนที่ใจเย็นที่สุดเป็นผู้ใหญ่ที่สุดในกลุ่มกับคนที่แม่งบ้าระห่ำที่สุดอะนึกออกปะเออ Robin เลยมีความแบบเข้าใจสมองลูฟี่มากกว่าใครเว้ยไอ้ตรงเนี้ยโซโลก็เป็นในหลายๆครั้งโซโลมักจะชอบฟังตัวของ Robin มากที่สุดมากกว่าคนอื่นไม่ใช่เพราะว่ามันจิ้นหรือเหี้ยอะไรนะแต่ว่าเพราะว่า Robin เป็นคนที่มีเหตุและผลมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีความเชื่อถือได้ Robin เหมือนเป็นพี่สาวคนโตเป็น oldest sister ของทุกคนบนเรือครับผมเชื่อว่าตอนที่ทุกคนได้รู้เบื้องหลังตัวละคร Robin อ่ะมันต้องมีเสี้ยวหนึ่งของสมองทุกคนที่เอาไปโยงกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของนาซีเพราะว่านั่นคือสิ่งที่ตัวอาจารย์โอดะแกพยายามเล่าเลยล่ะเออโอฮาร่ามันเหมือนเป็นคนคนยิวอ่ะเป็นเผ่าพันธุ์ที่การมีตัวตนอยู่เป็นสิ่งที่ผิด แต่ถ้าให้พูดจริงๆเนี่ยการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในโลกของพวกเรามันก็ไม่ได้มีแค่ครั้งของนาซีถูกไหมครับ สิ่งที่น่าสนใจคือสิ่งที่ผมไปเจอมาก็คือตัว Robin เนี่ยถ้าเป็นคนจริงๆก็คือเป็นชาวรัสเซียถูกไหม และสิ่งที่ผมไปเจอมาก็คือชาวเซอร์แคสเซียนะครับผมภูมิภาคเซอร์แคสเซียเป็นภูมิภาคทางตะวันตกเฉียงเหนือของเทือกเขาคอเคซัสติดกับทะเลดำซึ่งปัจจุบันคือดินแดนคาสโนดาประเทศรัสเซียนะครับผมก็ถือว่าเป็นคนรัสเซียได้ไหมชาวเซอร์แคสเซียเนี่ยเดิมทีนับถือศาสนาคริสต์ผสมกับศาสนาพื้นถิ่นนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปเป็นอิสลามในช่วงศตวรรษที่สิบเจ็ดด้วยอิทธิพลของออตโตมันแล้วก็ ตาตาไครเมีย ชาวเซอร์แคสเซียเนี่ยได้ชื่อว่ามีรูปลักษณ์ที่สวยงาม หน้าตาสวยสะสวยมากๆนะผมจนถึงกับมีคอนเซปต์ว่าแบบงามอย่างเซอร์แคสเซียเลยนะแสดงว่าสุดตีนนะครับผมซึ่งชาวหญิงสาวชาวเซอร์แคสเซียเนี่ยได้เข้าไปเป็นนางสนมในฮาเลมของสุลต่านออตโตมันหลายรัชกาลนะครับผมในช่วงปี หนึ่งแปดหกสอง ถึง หนึ่งแปดหกสี่ เนี่ยเซอร์แคสเซียได้ทำสงครามกับจักรวรรดิรัสเซียแล้วก็พ่ายแพ้ครับรัสเซียได้ใช้วิธีการล้างบางล้างฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พูดง่ายๆแล้วก็ส่งคนของตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่แทนที่บริเวณนั้นนะครับผมเหตุการณ์นี้ทำให้ชาวเซอร์แคสเซียเสียชีวิตไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เซอร์แคสเซียด้วยนะครับผม นอกจากนี้ยังทำให้ชาวเซอร์แคสเซียเนี่ยแตกซ่านไปอยู่บริเวณต่างๆของโลกนะครับผมส่วนหนึ่งก็แตกเข้ามาในออตโตมัน ซึ่งทางการได้จัดให้ส่วนหนึ่งอยู่อยู่ในพื้นที่กาลิลีนะครับผมปัจจุบันเป็นเป็นพื้นที่คาบเกี่ยวระหว่างอิสราเอลแล้วก็เลบานอน ปัจจุบันเนี่ยมีชาวเซอร์แคสเซียอาศัยอยู่ในอิสราเอลประมาณ สี่ถึงห้าพัน คน ถ้าทั่วโลกก็มีประมาณ หกจุดสาม ล้านคนนะครับผมก็ไม่รู้ว่าตัวละคร Robin ถูกสร้างขึ้นมาโดยการได้รับแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์นี้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเวลาคนเขียนตัวละครสักอย่างหนึ่งมันจะต้องมีการ research รีรี research อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับผมเราก็คาดเดาไปต่างๆนะเนาะเพราะว่าเรา ไม่มีทางรู้ใจของอาจารย์โอดะอยู่แล้ว แต่มันก็มีมีความเป็นไปได้ที่จะไปอยู่ตรงนั้นนะครับผมสุดท้ายแล้วสัตว์ประจำตัวของ Robin คือ falcon หรือว่านกเหยี่ยว แล้วก็นกกระเรียนหรือว่า crane นะครับผมซึ่งตัว falcon เนี่ย เป็นสัญลักษณ์แสดงถึง freedom นะครับผมซึ่งไอ้ตรงนี้มันก็ตรงข้ามกับเรื่องราวที่เธอได้พบเจอ มาในอดีตก่อนที่จะได้เจอกับตัวลูฟี่นะเออก่อนที่เธอจะได้เจอกับลูฟี่อ่ะเธอเป็นคนที่ไม่มีอิสระในชีวิตขนาดแค่สิ่งที่ตัวเธอเองต้องการจริงๆอ่ะยังไม่รู้เลยถูกไหมครับแต่ว่าลูฟี่มันได้ให้ปีกกับนกเหยี่ยวตัวนี้จนเธอสามารถโบยบินได้ในที่สุด จะเห็นว่ามันจะมีท่าหนึ่งของ Robin หลังจากเอ่อเอเนล็อบบี้ถูกไหมที่บินได้สัตว์อีกตัวก็เป็นนกกระเรียน crane นะครับผมซึ่งเป็นสัญลักษณ์แสดงถึง wisdom หรือว่าความฉลาดความเฉลียวฉลาดอะไรพวกนี้ซึ่งก็เข้าใจง่ายดีเพราะว่าตัว Robin เป็นคนฉลาดแต่สิ่งที่น่าสนใจคือในประเทศรัสเซียผมนกกระเรียนเป็นสัญลักษณ์นำเสนอถึงทหารที่เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่สองนะเว้ยไอ้เหี้ยตรงนี้มันตรงกับสิ่งที่ Robin เป็นให้กับโอฮาร่าเลยนะเออ Robin เหมือนเป็นคนที่แบกการสูญเสียของคนทั้งเกาะของเธอไว้อะนึกออกปะความรู้สิ่งต่างๆอะไรพวกนี้ประวัติศาสตร์บาบาบาไอ้สิ่งหนึ่งที่อยากพูดถึงคือพลังของ Robin ครับที่มีชื่อว่าฮานะฮานะโนมิซึ่งฮานะแปลว่าดอกไม้ ซึ่งสัญญาที่ดอกไม้มันมีความหมายอะมันคือการถูกรักเว้ยหรือว่า beloved ซึ่งไอ้สิ่งเนี้ยมันก็ตรงข้ามกับสิ่งที่ Robin เคยรู้สึกกับตัวเองอีกเพราะเธอเคยคิดว่าตัวตัวเธอนั้นมันไม่ควรมีชีวิตอยู่เป็นเด็กปีศาจการมีตัวตนอยู่ของเธอมันเป็นบาปมันอะไรพวกเนี้ยนึกออกปะเออแล้วพอเราเอาสัญญาของพลังของเธอแล้วก็สัญญาของตัวตนของเธอมาบวกกันเนี่ยก็คือดอกไม้กับนกถูกไหมนกเนี่ยมันมักจะเป็นสัญเป็นนัยยะแทนความรักเพราะฉะนั้นการเดินทางของ Robin เนี่ยมันเหมือนเป็นการแบบเดินทางของคนคนหนึ่งที่ไม่เคยพบเจอกับความรักในวันเด็กจนได้เจอกับคนคนหนึ่งได้เจอกับเพื่อนๆของเธอที่จะห่วงใยเธอและก็รักเธอนะครับผมการถูกรักแล้วก็ความรักไอ้เหี้ยโคตร poetry เหี้ยเลย เออแม่งเจ๋งมากนะครับผมยิ่ง research ยิ่งรู้ว่าเออน่าสนใจมากๆนะอะไรหลายๆอย่างสำหรับตัว Robin สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจ็บคอชิบเป่งเลย บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ